จับมือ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 อย่างไรนะครับวันนี้เรามีเรือสองลำนะครับ เรือนางพญาสาวนะครับกับเรือ
โอ้โหทุกท่าเลยเว้ยเฮ้ย
แข่งกันไปแข่งกันไปแข่งกันไปแข่งแล้ว
สตรอเบอรี่ เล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 มันมีเยอะแยะต้องไประวังให้ดีผู้ชายนี่น้อยดูน้องเป็นห่วงคุณพี่ดูหน้าไม่ดูใจอาเสร็จห่วงฉันนี้หน้าตาเบบี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใส่ใจแต่สตอเบอรี่หน้าตาจะภายนอกแต่ภายในมันโคตรแย่สตอเบอรี่ ไม่ใช่สตอเบอรี่
วันนี้นะครับเรามีการแสดงเมียงูครับ
อยากย้ายใจเอวก็
เฮ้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 
อาเด้งทีสองทีคือละเงงสังตัง โอ้
วันนี้เรามีโชว์พิเศษนะครับ
ทำไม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 
เมียงูครับเมียงูครับ
ให้ใหญ่ อะไรให้ยาวอะไรอ่ะใหญ่ใหญ่อะไรหน้าที่และการงานอ๋อหน้าที่และการงาน
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะร่วมสนุกด้วยกันนะจ๊ะวันนี้เป็นงานบุญนะครับ โอ้เมื่อกี้มีแข่งเรือด้วย
ตี
ตีตี
เอา
และอย่าลืมครับมีมวยด้วยนะครับมวยเข่าด้วยตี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 
บัดนี้
โอ้โหงานวัดเรามีกัน
ไปดูของดี ลงน้ำก็พัทยามราตรี ยังยามโซพีก็ออกมา
โอเค
เอาตรงนี้
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ เธอไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
รักของเรา
ที่มันอยู่แสนนาน
เดี๋ยวสวัสดีกันนะครับกับพวกเราสักอีก สี่ห้าชิ้น
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถ้าพี่หายจากใจ
ชะ
ยังไม่ได้
ชะ ชะ อ่ะ
รักในเธอแบบนี้รักษาให้เธอให้ดีถึงสองข่าว
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เจอเรานั้นที่ใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
จะให้เสียกับเรานะอย่าเพิ่งสนใจความจริงที่จริงต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงมันมากมายพิสูจน์เราเข้าไป ได้ก็เป็นผู้แพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะเธอหลายใจหัวใจพี่เป็นมันเพลงแรปด้วยวะเนี่ยโยโยอ่ะเย้ ตั้งแต่เมื่อเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
มันมาก
ขอร้องเธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรัก
ที่ต้องแยกมาโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาเดินไฟมันแจ๋วแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดกง
วันนี้นะครับเรานำเสนอครับ โดนไฟดูดครับ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เราตกใจเห็นมันโยกนึกว่าโดนไฟดูดอ๋อเป็นท่าเป็นท่าอ้าว ไอ้ผมนั่นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดของคนของคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวสังเกตด้านซ้ายตกลงพวกเราจะเต้นอะไรวะ
ไม่รู้
ตกลงจะเต้นท่าอะไรเลเก้ใช่ไหมหรือว่าคันหูสังเกตด้านนี้คันหูไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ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 
เอา เอาเอาเอา
อ๋อย อ๋อยอ๋อยอ๋อย
โอ้โหด้านนี้นี่คือว่ามันดูหนังกลางแปลงเลย แล้วเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วคงไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
อ้าว อ่ะ
บางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกาบางคนที่แข่งชิงขาก็เรียกสกาหรือว่าเลเก้แล้วเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคน
ไปแล้ว
ช่วงนี้นะครับเราโชว์ภาพช้าให้นะครับภาพนิ่งนะครับ
Slow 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 slow
สังเกตน้องนะช้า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 หนูช้าช้านะครับ
slow เลยจ้ะ
นี่นะครับเป็นมวยถนัดเข่านะครับเป็นมวยเข่า
ท่าเนี้ย
แล้วน้องด้านซ้ายนะครับเรานำเสนอช้าช้าหนูเป็นภาพสโลว์
ดูดวันละสองที ดูดแล้วก็มานั่งหัวเราะ ไม่พอก็คงต้องขอเบอร์
นี่นะครับ แม่ได้เหรียญทองกันมาแล้วนะครับ
หัวฉันก็นั่งกันอยู่เพลินๆโอเคเพื่อนก็มองว่ากันอยู่เพลิน
ยังไงจ๊ะ
ใครอยากเป็น
อ๋อ ยังไง
โอ้โห
ฮิ
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวปิ้วเดี๋ยวปิ้ว
ทุกคนนะครับผ่านซีเกมมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หกสูง นะครับ ไอ้ผม
โอ้โหวันนี้ก็ถ่ายอย่างเดียวไม่ให้ทิปเลย
ขอบคุณนะครับค่าคาร์เพนสำหรับน้องๆเขานะครับ
อ้าว
แล้วเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนแล้วก็เรียกเก๊บางคนแล้วก็เรียกตากะบางคนก็เรียกตาแล้วก็เรียกตากะ
และพบท่ารวมของเธอเลย เออแม่มันนึกมันนึกท่าเมื่อกี้นะ
เจ็บไหม
จำไว้นะครับท่านี้นะครับ นี่ไงเขาถูกใจท่าเมื่อกี้เว้ย โอ้โห และจากนี้ไปนะครับ มีความสุขด้วยกันนะ ขอบคุณพี่ชายขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับมีความสุขด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันนะครับ Let's go อ่าไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันนะครับกับไทยฮีโร่นะครับ กับพวกเราทีมงานชาติตะวันนะครับผม ย่อย่อ อันนี้นะครับเป็นสาวเดินทางมาจากศรีสะเกษ
ทำอะไรอ่ะ
คนนี้กาฬสินธุ์ ด้านนู้นภาคใต้ครับ
ถูกแล้วเมืองไทยไทย
ยังไง
อ้าวถูกแล้วเมืองไทยไทยก็นานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอของดีไทยแลนด์ออฟไลน์ไม่เอาใจ
Happy Happy
ชอบตุ๊กตุ๊กชอบเที่ยววัน
Let's go
อยากชอบตุ๊กตุ๊กชอบเที่ยววัน